สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมช่อง BCMGameChanel นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับโปรแกรมที่ชื่อว่า WEmod นะครับผม WEmod นะครับเป็นโปรแกรมใส่สูตรโกงเกมนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับเท้าความนิดนึงอย่าง WEmod เองนะครับ ถ้าคนในยุค เก่าๆที่เรารู้จักพวกสูตรโกงเกมก็จะเป็นพวก GameShark นะครับ ไม่งั้นก็เป็น Codebreaker นะครับ ที่เอาไว้ใส่สูตรในพวกเกม ROM พวก อี มู นะครับต่างๆนะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีโปรแกรมที่ชื่อว่า WEmod นะครับ WEmod นะครับสามารถโหลดได้เลยนะครับ โดยพิมพ์คำว่า WEmod เข้าไปใน Google นะครับ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับ การเข้าใช้ครั้งแรกนะครับเป็นการลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับผมไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะครับกรอกอีเมลเข้าไปแล้วกรอก password ของเราเองนะครับ ตัวโปรแกรม WEmod นะครับ มันจะมีทั้งตัว Pro นะครับ ซึ่งเป็นจ่ายแบบรายเดือนนะครับ แล้วก็เป็นตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีก็คือที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ ตัว Pro กับตัวฟรีนั้นจะแตกต่างกันเรื่องพวก option ฟังก์ชันในการใช้งานครับ อย่างตัว Pro นะครับเนี่ยเขาจะบอกรายเดือนไว้นะครับ only สองร้อย บาทนะครับ สองร้อยห้า บาทนะครับต่อเดือนนะครับ อ่าเนี่ยครับก็จะมี อ่าแอปเสริมมี Unlimited Modding แล้วก็เป็น Save Mod แล้วก็อ่าเป็น Overlay โชว์ในหน้าเกมนะครับ คือตัว Pro เนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะครับ สาเหตุที่ไม่ซื้อก็คือผมไม่ค่อยใส่สูตรนะครับ เพราะว่าเรา เราชอบแบบเล่นแบบ real ๆมากกว่านะครับเผื่อใครจะขี้เกียจฟาร์มของอะไรเงี้ยก็ก็ก็ใช้ตัว WEmod ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่า WEmod นะครับสามารถใช้ได้กับเกมที่เล่นคนเดียวเป็นหลักนะครับ เป็นหลักเลย อย่างเช่นพวก multiplayer พวกออนไลน์อย่างเงี้ยครับ เราไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ตัว WEmod ได้นะครับ อย่างเกมนี่ครับที่เห็นนะครับ เขาก็จะ ค้นหาเกมในในตัว Steam ในตัวเครื่องของเรานะครับ ว่ามีเกมอะไรบ้างที่ตัว WEmod เขา support นะครับ อย่างอ่าเรามาดูตัวเกมอย่างที่มีในเครื่องตอนนี้อย่าง Forza นะครับ ตัวนี้ก็เขาก็จะแจ้งว่ามีทั้ง Steam แล้วก็ Xbox นะครับ สามารถใช้ตัว อ่า WEmod ได้นะครับ แต่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนนี้มันมีการอัปเดตนะครับ อัปเดตในการ อัปเดตระบบนะครับ พวก ตัวที่มันไม่ support ก็จะเป็นเครื่องหมายตกใจอย่างนี้นะครับผม อ่า นี่คือตัว Forza Horizon ห้า นะครับ ก็สามารถตัวตัว WeMod เองก็จะเป็นพวกคีย์ลัดนะครับ แต่การใช้ WeMod นะครับ WeMod ต้องกด Play นะครับ ต้องกด Play นะตัวโปรแกรมของ WeMod เองเลยนะครับ ให้เข้าเล่นเกมผ่าน WeMod นะครับ ไม่ต้องไปกดคลิกที่ตัวเกมข้างนอกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมมาลองตัวเกมนี้แล้วกัน เป็น Expedition นะครับ ตัวเกมใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามี mod อยู่ สาม อย่างนะครับ ตอนนี้มี mod Spare Part นะครับ แล้วก็เป็น mod น้ำมัน แล้วก็เป็น mod Damage นะครับ เดี๋ยวผมเข้าตัวเกมตัว Expedition นะครับ ผ่านตัว WeMod ให้ดูเลยนะครับผม เรากด Play ปุ๊บก็จะเข้าไปที่ตัวเกมเลยนะครับ โดยไม่ต้องกดผ่านตัวไอคอนด้านนอกนะครับ ครับหลังจากเราเข้าตัวเกมผ่านตัว WeMod แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปยังตัวเกมก่อนเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในตัว gameplay แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัว WeMod นะครับ ซึ่งในตัวโปรเขาจะมีตัวเรียกเมนูนะครับ ที่เป็นตัว Overlay ขึ้นมานะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ของเราเป็นตัวฟรีนะครับ ใครยังไม่อยากเสียตังค์ก็ทดลองใช้ได้ก่อนนะครับ ก็เขาจะมีคำสั่งลัดนะครับ กดนำหนึ่งนำสองนำสามนะครับ เราตั้งสามารถตั้งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดอะไรสักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้เครื่องเสียหายไปละหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็เรียกว่าเป็นเกมทั้งเกมสำรวจทั้งเกมกู้ภัยนะครับใครชอบเกมแนวนี้ก็น่าสนเหมือนกันครับเกมนี้ เล่นและแอบจะหัวร้อนนะครับ <laughs> เพราะรถนี่ขับได้ได้ช้ามากนะครับ สายที่ชอบความเร็วนี่คือต้องบอกผ่านเลยนะครับโอเค เสียหายเยอะแล้วนะครับอ่าจะสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น้ำมันก็ลดลงไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเปิดตัว WeMod นะครับ จะใส่สูตรนะครับ ก็เป็นตัว Spare Part นะครับ Infinite นะครับ แล้วก็ Infinite Fuel นะครับ ก็กดเลย หนึ่ง สอง สาม อ่ะแถมให้เลย เห็นไหมครับ Spare Part นะครับ น้ำมันเต็มนะครับ นะครับ ก็จะเต็มเห็นไหมครับ เก้าสิบ แล้วนะครับ ไม่หายนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ชนอีกรอบหนึ่งลองดูนะครับ เมื่อกี้ผมปิด ตอนแรกเราชนโดยการปิดนะครับ นี่ครับ ไม่ลดแล้วเห็นไหมครับ ทั้งๆที่เมื่อกี้ damage เป็น เป็นสิบนะครับ เป็นสิบหรือเป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมนี่ damage เป็นสี่นะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมันก็เต็มถังนะครับ อ่า ซึ่งตัวเกมเนี้ยเพิ่งออกได้ อ่า ประมาณอาทิตย์เมื่อกี้เองนะครับ อาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาประมาณสัก เจ็ด วัน ซึ่งตัว WEmod เองก็ออกตามหลังมานะครับ นิดเดียวเองนะครับ ประมาณสัก สองสาม วันได้นะครับ ผมเข้ามาดูก็เห็นมีตัว ตัว mod ของตัวเกมนี้เข้ามาแล้วนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็ว นี่ยังไม่รวมถึง อ่า การจ่ายตัวรายเดือนเขานะครับ เพื่อที่จะใช้ตัวโปรของเขานะครับ นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นเล่นเกมคนเดียวนะครับ เกมออฟไลน์ พวกเกมแอคชั่น พวก อ่า ขี้เกียจฟาร์มของ ขี้ ขี้เกียจเก็บเงิน ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาใช้ตัว WEmod นะครับ ในการช่วยเราฟาร์มของให้เราเล่นได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องจำเจกับการวิ่งฟาร์มนะครับ หรือถ้าใครแบบเล่นจบแล้วรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบรอบที่สองอาจจะอยาก อยากเป็น full power <laughs> อยากสุดๆไปเลยก็ใช้ตัว WEmod นะครับ ในการใช้สูตรนะครับ ในการช่วยในการเล่นให้มันง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่เป็นแล้วแต่บุคคลนะครับ สำหรับใครที่ชอบใส่พวกสูตรใส่อะไรเงี้ย มันไม่มีเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีว่าเก่งหรือไม่เก่งครับ มัน มันเกี่ยวที่ความชอบนะครับ อย่างบางคนก็ ก็เก่ง แต่ก็อยากใส่ไง เพราะว่าเราไม่อยากเก็บไม่อยากฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ จะไปบอกว่าคนใส่สูตรใส่ mod ใส่อะไรเป็นพวก โอ้ ผมว่าอย่าไปมองกันแบบนั้นนะครับ อันนี้ความชอบส่วนบุคคลเลย นี่ก็เป็นอีก เอ่อ โปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้กันดูนะครับ เผื่อใครมีเกมไหนที่จ้องอยากจะเล่นอยู่ แล้วก็แบบกลัวว่ามันจะยากเกินไป ยัง เอ่อ ผมเห็นว่ามันมีเกมหลายเกมอยู่นะ Sekiro ก็เห็นนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ว่าตัวเกม เอ่อ Sekiro อ่ะมันยากใช่ไหมครับ ผมเห็นอยู่นะ มี มีหลายเกมพอสมควรนะครับ Far Cry Hitman นะครับ ก็ลอง search God of War ก็มีนะครับ God of War ก็มีนะครับ เราสามารถ search เกมได้นะครับ Sekiro ก็มีนะครับ มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ พวก เกมนะครับ ที่ตัว WEmod เขา support เขารองรับนะครับ Forza สี่ Far Cry อะไรนะครับ สามารถหาดูได้นะครับ อย่างตัวเกมพวกนี้ผมไม่มีในเครื่อง ในตัว Steam นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถลองให้ดูได้นะครับ Red Dead นะครับ ตัวนี้ก็มาก็มีเหมือนกันนะครับอ่าพวกนี้นะครับว่าสามารถใส่ตัวไหนได้บ้าง ตัวไหนใส่ไม่ได้บ้างอย่างนี้ครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นที่ ตัวอัปเดตตัวใหม่อะไรของเขาก็ว่าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ แนะนำตัวโปรแกรม WEmod นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เอ่อเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับ หรือมีทริคอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวเอามา บอกเล่าให้กันฟังแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม